สวัสดีครับ อยู่กับ KICKTENDER คลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดตข่าวนะครับ ก่อนเกมที่เราจะพบกับวูฟแฮมตันในสี่ทุ่มคืนวันนี้ของเวลาประเทศไทย ครับสำหรับข่าวแรกนะครับ ข่าวแรกนี่มาสดๆร้อนๆ แล้วก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างจะเป็นข่าวพิเศษนะครับ Exclusive News ก็วันนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เข้าร่วมการแข่งขันกับเชลซีเพื่อคว้าตัวเชเรมี่ชาก้า อ่ะไม่ใช่ครับ เชเรมี่ชาเก้จากแรนอย่างเป็นทางการแล้ว ก็ตามที่ไปดูมานะครับ เจ้าตัวก็เป็นกองหลังให้กับแรนนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลหรือเปล่าครับช่วงนี้ที่แมนซิตี้มีปัญหาเรื่องกองหลังครับยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ เกม อ่าเกมรับเรารั่วนะครับ การไปซื้อกองหลังก็เลยอาจจะเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุด โดยได้รับแจ้งว่าเขาจะใกล้เข้าร่วมกับทีมแมนซิตี้แล้ว โดยที่เขาพอใจกับข้อเสนอของพวกเขา สัญญาจะอยู่ หก ปี พร้อมตัวเลือกต่อสัญญาในปีถัดไป ซึ่งจะมีข้อตกลงกันอีกครั้ง เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผน ต่อมาครับเป็นบทสัมภาษณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลา ซึ่งเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยก็ได้กล่าวถึงวิกฤตอาการบาดเจ็บของทีมในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาว่า สาเหตุจำนวนเกมที่ลงเล่นครับ เรามีแพทย์ที่เก่งกาจนักกายภาพบำบัดที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ พวกเขาทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมือนกับสัตว์ป่าเลยครับ เคล็ดลับคืออะไร จำนวนเกมที่ลงเล่น แต่ไม่ใช่แค่แมนซิตี้เท่านั้น มันเกิดขึ้นกับทุกทีมอลองดูเปรดี้ที่บาร์เซโลนาตอนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บ ทำไม ก็เพราะกล้ามเนื้อจำนวนเกมที่ลงเล่นนั่นเอง วิธีแก้ปัญหาน่ะเหรออมีผู้เล่น ห้าสิบ คนในทีม และผู้จัดการมี สอง คน เพื่อดูแลนักเตะคนละ ยี่สิบห้า คน ก็คือ <laughs> เป๊ปจะบอกว่าวิธีแก้ปัญหานี่คือให้มีนักเตะทั้งหมดในทีม ห้าสิบ คนครับ เพื่อที่จะ rotation แล้วก็มีผู้จัดการทีม สอง คนนั่นเอง เพื่อจะแบ่งหน้าที่กัน ต่อต่อเลยนะครับ เป๊ปก็ได้พูดต่อว่านั่นเป็นวิธีแก้ปัญหาเดียวที่ผมมี และผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์ แต่ผมเป็นแค่โค้ชหรือผู้จัดการทีมฟุตบอล อันนี้ก็เป๊ปก็พูดในเชิงประชดเลยครับ ก็อารมณ์ประมาณว่าการที่นักเตะได้รับบาดเจ็บ การที่ฟอร์มจะตกมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่านักเตะที่มีอยู่ในทีมเนี่ยมันมีอยู่อย่างจำกัดนั่นเอง แล้วก็ทีมใดก็สามารถเป็นได้ครับ อย่างเป๊ปก็ยกตัวอย่างเปรดี้อย่างนี้นะครับ ของทางบาร์เซโลนาก็ยังมีอาการบาดเจ็บได้ ซึ่งเป็นการยกตัวอย่างที่ดีนะครับ ซึ่งเปดรี้นี่อายุยังน้อยครับ แล้วก็ฟิตเต็มร้อยแน่นอนครับแต่ละแมตช์ที่ลง ต่อมาเป๊ปก็ได้กล่าวต่อว่า ผมรู้ว่าในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเรามีอยู่ สิบสาม คะแนน ซึ่งมันเลวร้าย ผมรู้ดี แต่ก็มีทีมอื่นๆที่มี สิบสาม คะแนนเช่นกัน เอ่อ รวมถึงทีมที่ดีที่สุดทีมหนึ่งด้วย แต่พอแมนซิตี้กลับกลายเป็นหายนะ เรามักจะได้ ได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างออกไป แต่ก็ไม่สำคัญ ต่อมาเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับ เป๊ปได้กล่าวว่า ในบริบทนี้ เราอยู่ในอันดับสองของตารางใช่ไหม เราไม่ได้อยู่อันดับสิบสอง เราอยู่อันดับสอง แต่คู่ต่อสู้ของเราแข็งแกร่งมาก คุณเห็นอาร์เซนอลแล้ว หาจุดอ่อนเขาได้ยาก และทุกคนก็ฟิตสมบูรณ์ แต่ไม่ใช่แค่ในพรีเมียร์ลีกเท่านั้น แม้แต่ในแชมเปี้ยนลีก ผมรู้ว่าเราไม่ชนะเกม เราก็จะไม่สามารถไล่ตามพวกเขาได้ นั่นคือสิ่งที่พวกเราต้องการ ใช่ครับ ต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลนี่เขาทีมพร้อมนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่าฟอร์มเขาดีจริงๆ ดีมากๆครับ ดีวันดีคืนเลย พูดตรงๆอีกสักรอบนะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าแมนซิตี้จะแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกจากอาร์เซนอลได้ยังไง ตอนนี้ไม่เห็นหนทางไม่เห็นแสงสว่างเลยนะครับ โอกาสคว้าแชมป์ของแมนซิตี้ในพรีเมียร์ลีกนี่อ่ะผมให้อาร์เซนอลไปเลยครับ สัก เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแมนซิตี้เอาไปเปอร์เซ็นต์ครึ่งพอนะ ต่อมาเป็นการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนิโก้กอนซาเลส เป๊ปก็คงบอกว่า นิโก้กอนซาเลสเนี่ยยังไม่พร้อมนะครับ ยังไม่พร้อมเกมที่จะเจอกับวูฟแฮมตันในวันนี้ แต่ว่าเกมที่เราจะเล่นแชมเปี้ยนลีกนี่ที่จะเจอกับกาลาตาสรายนี่ไม่แน่นะครับทางข่าวเขาก็ได้บอกว่านิโก้จะได้รับการพิจารณาให้ลงเล่นให้กับกาลาตาสรายในเกมกาลาตาสรายเนี่ยเนื่องจากการติดโทษแบนของโรดี้แต่เป๊ป กัวร์ดิโอลากล่าวว่ายังไม่แน่ว่าจะได้ลง เราไม่มีโรดี้นะครับในเกมเจอกับกาลาตาสรายเนี่ยเพราะว่าติดโทษแบน ถ้าถ้าทางนิโก้กอนซาเลสเนี่ยไม่ลง มันก็จะไม่มีฮอลดี้มิดฟิลด์ธรรมชาติ ต่อมามาเทอุส นูเนสนะครับ ตั้งเป้าว่าจะกลับมาลงสนามกับวูฟแฮมตันในวันนี้ อันนี้เป็นข่าวตอนตีสี่ของวันนี้เลยนะครับ สดๆร้อนๆ ถ้าสมมุติว่านูเนสกลับมาลงได้เนี่ยแล้วผลการแข่งขันเราสามารถเอาชนะทางวูฟได้ แล้วเป็นผลงานที่ดี ดังนั้นหมายความว่านูเนสเนี่ยมีผลกับเกมเรามากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อพิสูจน์ของทางนูเนสด้วย ก็ทางเมื่อวานครับแมนซิตี้บรรยากาศในการฝึกซ้อมก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความแค้นครับแมนเชสเตอร์ซิตี้มองวูฟด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธก็เนื่องด้วยแมนซิตี้นี่พลาดมาเยอะครับแล้วก็โดนคำวิจารณ์เยอะ แมตช์นี้แหละครับ แมนซิตี้คือคือต้องเอาแล้วครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับเกมกับวูฟ อย่างน้อยๆครับเพื่อพิสูจน์ครับว่าเออยังไหวอยู่นะแมนซิตี้ยังมีอยู่มีตัวตนอยู่ยังไหวอยู่ยังเอากับเพื่อนอยู่ แมนซิตี้ไม่ได้ปล่อยจอยแล้วนะ ก็จะอารมณ์นี้นะครับ ต่อมาสำคัญที่สุดเลยของเกมวันนี้นะครับก็คือทางมาร์เกฮี ซึ่งเป๊ปได้บอกว่า เอ่อเกี่ยวกับมาร์เกฮีเนี่ยจะได้ลงประเดิมสนามในวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ครับ เมื่อพิจารณาจากการขาดกองหลังตัวกลางแล้วถือว่าดีมาก เป๊ปบอกว่า ดีมากครับ ในในการเอาเกฮีลงสนาม เพราะว่าเซนเตอร์แบ็กเราขาดแคลนนั่นเองถ้าเกฮีไม่ลงแล้วมันก็ไม่มีตัวแล้วครับตอนนี้ไม่ไม่งั้นก็จะไปพึ่งแม็กอาเลนเหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ฟอร์มก็ยังรุ่งรุ่งดอนๆอยู่ทางแม็กอาเลน เกมวันนี้ครับเจอกับวูฟแฮมตันเวลาสี่ทุ่ม ผมว่าเกมนี้น่าดูมากครับมันอาจจะไม่ใช่เกมใหญ่นะครับแต่ผมอยากให้ทุกคนลองได้ดูครับถ้า ไม่ติดอะไรจริงๆนะเพราะว่ามันสำคัญตรงมีสองประเด็นครับอย่างแรกก็คือเป็นการเปิดตัวของทางเกฮีลงสนามนัดแรกน่าจะลงแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด และอย่างที่สองครับ พิสูจน์ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังอ่ะ ที่ที่เราพลาดที่เราแพ้มาฟอร์มไม่ดีก็เป็นเพราะว่าเรา จากอาการบาดเจ็บของทาง กองหลังเราไม่ว่าจะเป็นกวาดิโอหรือแม้แต่ดีอาร์ที่ลงมาตลอด แต่ตอนนี้ครับเรามีเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่แล้วแล้วนูเนสก็เหมือนจะลงได้ ถ้าสองตัวนี้ลง แล้วถ้าเกมมันโอเคนั่นหมายความว่าการที่เราขาดกองหลัง การที่นักเตะเราได้รับอาการบาดเจ็บมันส่งผลกับเราโดยตรงจริงๆยังไงก็ได้ครับขอแค่ซิตี้เล่นด้วยความทุ่มเทผลจะออกมายังไงไม่ว่ากันครับ ครับนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่เอามาฝากกันในคลิปนี้แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ